นมัตถุรัตนัตยัสสะขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอเจริญพรท่านวาทิตปัญญาคม ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกตลอดทั้งหัวหน้าส่วนราชการ พี่น้องประชาชนที่ได้มาร่วม ในการถวายภัตตาหารในวันนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ สาธุ ขอเชิญท่านทั้งหลายวางมือลงสักนิดหนึ่งนะ ถ้าไม่พูดอะไรเลยก็กลัวจะไม่สมบูรณ์ในพิธี วันนี้พวกเราได้มาร่วม ในการถวายภัตตาหาร ซึ่งในส่วนที่ พวกเราได้รับโปรดเกล้าจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย ทั้งในส่วนพวกเรา ที่มีความศรัทธา ในการที่ได้มาร่วมในการทำบุญกับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ด้วย ซึ่งถือว่าเป็นพิธีที่เป็นมงคลพิธีที่เป็นบุญกุศล ความเคารพ เรียกว่าการให้ความสำคัญนี่จึงเป็นเรื่องที่เราจะต้องให้ความสำคัญ เพราะการกระทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราไม่ให้ความสำคัญ หรือว่าไม่ได้ตั้งใจในการกระทำในสิ่งเหล่านั้น คุณค่าที่จะเกิดขึ้นประโยชน์ที่จะเกิดขึ้น ความสำเร็จความเจริญที่จะตามมา ก็เป็นเรื่องยากที่จะเกิดขึ้น แต่ว่าในการกระทำอะไรทุกอย่าง เราจะต้องมีความอดทน เราจะต้องมีความตั้งใจ และเราก็ต้องใช้ปัญญาที่เหมาะสม ขันติบารมีปัญญาบารมี บางครั้งต้องใช้ขันติมากกว่าปัญญา แต่บางครั้งก็ต้องใช้ปัญญามากกว่าขันติ แต่วันนี้ท่านได้ใช้ทั้งสองนะ ตอนนี้ก็ใช้ความอดทนขันติ ในการต่อสู้กับแดดที่กำลังร้อน ต่อสู้กับความหิวที่กำลังหิว แต่เราก็จะใช้ปัญญาด้วย คือให้เราได้พิจารณาว่า สิ่งที่พวกเรากำลังฝึกฝนอยู่นี้โดยเฉพาะพระคุณเจ้า ความทุกข์ก็ดีความลำบากก็ดี การที่เราได้มาบวช การที่เราได้มาจาริกธุดงค์ เราไม่ได้มาเพื่อความสะดวกสบายเราไม่ได้มาเพื่อตามใจตนเอง แต่เรามาเพื่อฝึกตน ฉะนั้นความทุกข์ก็ดีความลำบากก็ดีอะไรที่เกิดขึ้น เราจะต้องมองด้วยปัญญา คือเอาประโยชน์ ทุกสิ่งนี่มีประโยชน์ซ่อนอยู่ สำคัญว่าเราจะมองมุมไหนให้ได้ประโยชน์ สำคัญว่าเราจะมองอย่างไร ไม่ให้เป็นโทษ ให้ได้ความรู้สึกที่มีคุณค่าแม้แต่มีความทุกข์ แต่กลับมองความทุกข์เหล่านั้นเป็นเครื่องฝึกฝนเป็นเครื่องนำพวกเราไปสู่การปฏิบัติที่จะให้เกิดความเข้มแข็งอดทน ที่จะให้เกิดความเจริญ จึงมีสโลแกนที่อาตมาพูด ย้ำเตือนตนเอง และก็ย้ำเตือนพระสงฆ์ว่า ทุกข์เพื่อธรรม ธรรมเพื่อความพ้นทุกข์ พวกเรามาทุกข์เนี่ยเราไม่ได้มาทุกข์เล่นๆนะ ไม่ได้ทุกข์เพื่อให้ เราเก่งเราเอาไปอวดชาวโลกว่าเราเป็นพระดีพระปฏิบัติ อันนั้นมันภายนอกเขา แต่ที่เรามาทุกข์เนี่ยเรามาทุกข์เพื่อธรรม ก็คือเพื่อการฝึกฝนตนเองให้เกิดธรรม ให้เกิดสติเกิดปัญญา เอาความทุกข์ที่เกิดขึ้นเป็นเครื่องที่จะนำเราไปสู่ความพ้นทุกข์ เพราะว่าความทุกข์ที่รอคอยเราอยู่ยังมีอีกมากกว่านี้ ยิ่งกว่านี้ อาจจะนานกว่านี้ เรานั่งตากแดดยังไม่นานก็ได้ไปชันแล้ว แต่ความทุกข์ที่รอคอยเราอยู่ ถ้าเราไม่ได้ฝึกตนความทุกข์อาจจะยิ่งกว่านี้นานกว่านี้ อันนี้พวกเราทั้งหลายจึงต้องใช้สติใช้ปัญญาเอาประโยชน์ ในการปฏิบัติตนไม่ให้ความทุกข์นี้เป็นความทุกข์ที่สูญเปล่า เป็นความทุกข์ที่ไม่ได้เกิดคุณค่า เราใช้ความอดทน ความอดทนที่เราต้องฝึกจิตฝึกใจใช้ ปัญญาประกอบในการพิจารณา ถามว่าชีวิตที่มีความทุกข์ในโลกนี้นะ ชีวิตของพวกเรานี่เคยทุกข์กว่านั่งตากแดดมาเยอะแยะ ทุกข์จนร้องไห้ถ้านั่งตากแดดเนี่ยคงไม่มีใครร้องไห้นะหรือจะมีก็ไม่รู้นะ แต่ว่าบางครั้งความทุกข์ที่เราต้องนั่งร้องไห้ทั้งวันทั้งคืนก็มี ความทุกข์ที่เกิดจะกินยาตาย ความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับตัวเราในการสร้างฐานะชีวิตครอบครัวก้ำกลืนฝืนทน สารพัดที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเรายิ่งกว่านี้ ฉะนั้นถ้าเราอดทนเราเคยทุกข์มามากกว่านี้เคยทุกข์มายิ่งกว่านี้ พ่อแม่เราก็ทุกข์มากว่านี้เลี้ยงเรามา กว่าที่เราจะเจริญเติบโต มองความทุกข์ที่ผ่านมาเป็นพลัง ในการที่จะเอามาต่อสู้กับความทุกข์ มองความทุกข์ที่ยังไม่เกิดขึ้น ให้เราได้ป้องกัน ไม่ให้ทุกข์ที่มันจะเกิดยิ่งกว่านี้ที่ร้อนในนรกหิวในความเป็นเปรตไม่ให้มันเกิดขึ้นกับชีวิตเราในอนาคต แล้วยังมีคนอีกหลายคนที่เขาทุกข์ยิ่งกว่าเรา ลำบากยิ่งกว่าเรา ทรมานยิ่งกว่าเรา หลายคนนอนสายน้ำเกลือสายออกซิเจน บางคน ได้รับความทุกขเวทนาจากโรคภัยไข้เจ็บ บางคนนอนอดนอนหิวทรมาน อะไรสารพัดที่ บางคนทุกข์ยิ่งกว่าเราลำบากยิ่งกว่าเราเขายังอยู่ได้เขายังทนได้ อันนี้คือเราใช้ความอดทน แล้วก็ใช้ปัญญาในการพิจารณา มองให้เห็นความทุกข์ที่ผ่านมา มองให้เห็นความทุกข์ในอนาคตที่เราจะต้อง ป้องกัน มองให้เห็นความทุกข์ของคนอื่นที่เขายิ่งกว่าเรา เขายังอยู่ได้เขายังทนได้ เราสบายกว่าอีกหลายคน ที่เขาทุกข์กว่าเรายิ่งกว่าเรา วันนี้อาตมาขออนุโมทนากับท่านทั้งหลาย ฝากข้อคิดข้อธรรมสั้นๆให้เราเอามาเตือนตนเองแม้แต่อาตมานะ จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ว่าอยากมานั่งตากแดดหรอกมันไม่มีที่นั่ง มันไม่มีที่ทำกิจกรรมมันก็เลยต้องมาเอาตรงนี้ไม่รู้จะทำยังไง พระก็ร้อนเหมือนกัน เมื่อคืนก็หนาว ถ้าคิดแบบนักเลงหน่อยก็คิดว่าแก้แค้นความหนาวกันแล้วกันเนาะเมื่อคืนมันหนาวเหลือเกิน ทั้งหมอกทั้งหนาวทั้งเย็นโอ้ย พอตอนนี้มาร้อนเราก็คิดซะว่าเออ จะแก้แค้นความหนาวเมื่อคืนมันร้อนมากใช่ไหม วันนี้จะนั่งตากแดด แต่ไอ้ความร้อนความหนาวมันไม่รู้เรื่องกับเราหรอกไอ้เรานี่แหละเป็นคนรับเต็มๆร้อนก็อยู่กับเราหนาวก็อยู่กับเราเอ้าพูดให้คลายนั่นสักหน่อยนึงเดี๋ยวมันจะทุกข์มากกว่านี้แต่ถ้าพูดนานกว่านี้ก็จะทุกข์กว่านี้อีกนะมัน เอาพนมมือ ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายโดยเฉพาะท่านวาทิตปัญญาคม วันนี้ได้มาร่วมกิจกรรมมาใส่บาตรแล้วก็ได้มานั่ง ตากแดด ร่วมกับพวกเราถวายภัตตาหารซึ่งเป็นภาพที่หายากมากเลย ทั้งท่านผู้ว่าก็ดีรองผู้ว่าซึ่งเป็นอะไรที่ให้ได้เห็นว่า ท่านอยู่กับเราด้วยความ เป็นห่วงด้วยความศรัทธา อาตมาก็ขออนุโมทนากับพี่น้องชาวพิษณุโลก ตั้งแต่ท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่าสำนักงานพุทธศาสนา ตลอดทั้งพี่น้องที่ติดตามดูแลพวกเราได้ทำหน้าที่ของพระสงฆ์นิกร ในการเป็นผู้แทน พระองค์ในการถวาย ภัตตาหารก็ดีในการถวายพระราชกุศลถวายบุญกุศลก็ดีพวกเราได้ทำหน้าที่ชาวพุทธในการอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาและที่สำคัญคือเราทำหน้าที่ของตนเองในการสร้างบุญสร้างกุศลด้วยความไม่ประมาทเพราะเราจะอยู่ในฐานะไหนจะร่ำรวยจะยากจนสุดท้ายชีวิตเราก็ต้องพลัดพรากจากสิ่งเหล่านั้นฉะนั้นเราจะต้องไม่ประมาทในชีวิต ขออ้างอิงอำนาจบุญกุศลคุณงามความดีที่พวกเราทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติขอเราได้ตั้งจิตเพื่อที่จะถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์โดยเฉพาะสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ขอพระองค์ทรงหายจากพระประชวรในเร็ววันได้เป็นร่มโพร่มไทรของพวกเราและขอบุญกุศลนี้ได้ส่งถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายให้ได้รับรู้อนุโมทนามีส่วนแห่งบุญมีส่วนแห่งธรรมหากท่านมีทุกข์ขอให้พ้นจากความทุกข์หากท่านมีความสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ ขอเชิญท่านทั้งหลายเตรียมกรวดน้ำอุทิศแผ่ส่วนบุญถวายบุญเป็นพระราชกุศล โอกาสคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวัมเมวายโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจิตังปจิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา ภินติโย วิวั
ชันตุสัพพโลโค
วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภาวะอภิวันทนาสีเลสนิจังวุฒาปจาย
โน
จัตตารโอ ธรรม วันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังพยานจะควรทักขินาเทนาสังฆามิสุปฏิทิตาทิ การ ตัง
นิตัญญา
สถานะโส อุปกาปฏิโส ยาติธรรมโม จะอายานิทัสสิโตเป ตานะปุชาจักตาอุรา รามปรัญจะภิกขุนมโนปฏินัง เอหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพ
พเท
วตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพ
ธรรม
มานุภาเวนัสทธาโสทิภวัน
ตุเตภว
ตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทิภ วันตุเต สาธุเดี๋ยวพวกเรา